สวัสดีตอนนี้เราอยู่ที่สยามสเคปเรามาทำอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าจริงๆแล้วอะเราตั้งใจจะไปไหนอีช้าง
หอศิลป์ค่ะ แต่เริ่มจากไปกินข้าวก่อนเลยค่ะ ไปกินข้าวเสร็จปุ๊บเพื่อนบอกว่าออกทางนี้เหมือนกัน ออกมาอีกทีสยามสเคปค่ะ
ไปเราได้เวลาเดินทางแล้วดีกว่า
เราจะพาไปอีกจุดหนึ่งจุดถ่ายรูปที่สวยมากๆ
ใช่ คือจริงๆนัดกันตั้งแต่บ่ายหนึ่งเนาะนี่คือยังไม่ถึงไหนเลยเพราะอีช้างอันเนี้ย
นัดตั้งแต่บ่ายหนึ่งโลมาบ่ายสองค่ะ ต้องอย่างนี้หรอต้องไงวะ
ทำไมมันมันดูแบบ
นี่ไงเนี่ย
อ๋อไฟมันดูแบบโอเวอร์เนาะได้เวลาลงแล้วเพราะว่าเราจะไปหอศิลป์แล้วแหละไม่ไหวแล้วไปกินกาแฟก่อนอีช้างงานกินกาแฟเฮ้ยช้างสวยอะพวกเราสวยเนาะอย่าลืมนะไอจีช้างยังโสดเดี๋ยวเราจะแปะไอจีให้โอเคมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง
ที่โหดร้ายค่ะ
ที่โหดร้ายเพราะว่าเราจะต้องกลับขึ้นไปทางเดิมซึ่งแต่
ด้วยการ
ด้วยการเดินเราต้องรีบไปหอศิลป์ก่อนมึงดูดีว่าปิดกี่โมงคือตอนนี้เวลากี่โมงก่อน
ตอนนี้นะสี่อีกอีกประมาณสิบนาทีสี่โมง
อ่าโอเคตอนนี้ก็คือตีคร่าวๆตอนนี้สี่โมงแล้ว
โอ้ยสี่สามทุ่มสบายสบาย
อ้าวสามทุ่มเหรอโอเคอ่าข้อที่หนึ่งเราผ่านหอศิลป์ปิดสามทุ่มตอนนี้เรายังหาทางไปหอศิลป์ไม่เจอแต่เราเจอป้ายแล้วที่บอกว่าจะต้องไปทางไหนซึ่งอีช้างบอกว่าไม่ต้องใช้มือถือในการไปถึงอีช้างบอกให้มองแต่ป้าย
เราน้ำมนต์นะป้าแต่เราสายตาสั้นเนี่ยมึงคิดว่าใช่ไหมเนี่ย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 
เออนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วหอศิลป์มาง่ายไหม
ง่ายมากแค่คุณขึ้น บี ที เอส นะแล้วมาลงสเอ่อสถานีเขาเรียกอะไรสนามกีฬาถึงเลยออกประตูสามถึงเลย
สนามกีฬาก็ถึงเลย ออกประตูสามถึงเลยถึงหอศิลป์สักที
ใช่ปิดสามทุ่มค่ะหรอ
ถามว่าแต่งกายยังไงก็คือฟรีสไตล์เห็นเพราะว่าทุกคนก็แต่งกันเต็มที่นะจะสั้นจะยาวทุกคนก็แต่งได้ตอนนี้เรามากับเจ้าแม่
เราเริ่มจากการ อาร์ต
เจ้าแม่อาร์ตแห่งกลุ่มที่จะแบบว่าต้องมาเสพงานศิลปะ
ใช่
ข้างๆทางมันก็จะมีแบบว่าร้านขายของแบบเป็นที่ระลึกเนาะแบบว่าอ่ะอย่างเช่นสร้อยข้อมือหรือว่า
สร้อยคอสร้อยข้อเท้าเนี่ยแล้วมึงแพนกล้องไปดิเดินผิดฝั่ง
อ๋อเหรอ
มึงไม่เห็นเหรอเขาเดินสวน
เราเดินผิดฝั่ง
เนี่ย
พอเหรอบ้า
นี่นี่ ไม่เกี่ยวหรอ
ไม่เกี่ยวอีช้าง
เราจะเริ่มตรงไหน
<laughs> อีช้างอีช้างตลก คือจริงๆเราอยากเดินทางไหนก็ได้แต่อีช้างอะแบบ
ยึดติดค่ะ
ยึดติด
อยู่ในกรอบเป็นคนอยู่ในกรอบ
ต้องการซื้อภาพไหนคะ
ไม่ค่อยเข้าตาเลยอะค่ะ
อ๋อ
อุ๊ยภาพนี้ดูดีนะคะ คุณโรคิดว่าภาพนี้ใช้สีอะไรคะ
ดิฉันคิดว่าใช้สีน้ำใช่ไหม
ขออ่านก่อน
สีน้ำตาล
มี
<laughs> เห็นปะ
ไหนคะ
กูถูกต้อง
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลนี่ตรงนี้เห็นปะสีน้ำตาล กูตอบว่าสีน้ำถูกต้อง
ไม่มีอะไรจะพูดเลย
<laughs> ห้ามจับนะ นี่เขาก็จะมีป้ายห้ามจับนะ งานศิลปะเนาะห้ามจับนะ ห้ามเอางวงไปจับด้วยนะ
ไม่ค่ะเข้ากรุงอ่ะก็ต้องรู้จักมารยาทนิดนึง
แป๊บหนึ่งหน้ามืดอ่ะอีช้างต้องมานั่งนี้ จริงๆมันไม่ได้
ยาดมไหม
<laughs> มันไม่ได้มีเจ็ดชั้นนะ มันมีเก้าชั้นนะอีช้างนับยังไง ใช้งวงนับไง แล้วทุกคนสามารถถ่ายรูปได้นะ
ใช่
ไม่เห็นไม่มีใครมาห้ามเลยอะไรเลย
แต่เหมือนจะไม่ให้กินน้ำจริงๆนะเดินถือน้ำอ่ะเหมือนไม่เห็น
ก็มันเป็นงานศิลปะ
ก็คงแค่ห้ามจับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราทำล้มใส่ล่ะ
ก็ไม่ควร
ก็ไม่ควรนะ
อันนี้ไม่ควรทำนะ
มันเป็นอุบัติไง
ก็คิดจะทำเพื่อที่จะมีสมาธิมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยอยากรู้ว่า
อืม อันนี้คือเหตุผลที่นางมา
พอมากับมึงแล้วรู้สึกว่าไม่มีสมาธิเลย <laughs> แต่ละรูปกูดูได้แค่วิเดียว
อันนี้สวยเหรอ
ประทับใจ
อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดสูงสุดแล้วนะ
จุดสุดยอด
จุดสุดยอดอุ้ยดูดิมันมันสวยนะ
ของที่นี่ คือมุมนี้คนเขาถ่ายกันเยอะนะ
เออ
เขาถ่ายแบบ
เราเข้ามาในสุดที่จริงจังนะ
ใช่ดูทุกคนดูแบบจริงจังแบบเป็นห้องเหมือนเป็นห้องเรียนอะ
อืม
ห้อง
นี่เจอหุ่นไม่ตา นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่มันมีเสียง
อืม
กทมใช่จริงๆด้วยเรามองศิลปะออกแล้ว
คือ
มันคือนรก
นรก
สัตว์เดรัจฉานเหมือนเหมาะกับมึงอะ
เหมาะกับมึง
ยางเหรอยางพาราเหรอ
ไม่ทราบ
เราพยายามจะสื่อสารกับศิลปะอยู่ค่ะ พยายามอยู่แบบอยู่กับมันให้ได้พยายามมีสมาธิ
เหมือนขึ้นเขาเนาะ
อืม เขาค้อ
<laughs>
ถือว่าทันเวลา
วีช้างสวยมากอะถ่ายอะไรอยู่ วงกลม
เห็นวงกลม
อุ้ยสวยนะ
เออ
ตึกอะไรก่อน
ไป เดี๋ยวลงเดี๋ยวจะลง
สู่งานศิลปะที่จริงจัง
ใช่ค่ะ รู้สึกมีสมาธิขึ้นมาเลย เหมือนเมื่อกี้ไปนั่งวิปัสสนามาเลยอ่ะ
อืม ทุกคนดูแบบว่าเสพศิลป์กันอย่างเต็มที่นะ
ใช่อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
อืม
หน้ามึงดูเหมือนกูตอแหล
ไม่ก็เชื่อไง
เมื่อกี้ห้องเมื่อกี้สงบมากเลย
เนาะ
อืม ยืนเก๊กท่าถ่ายรูปให้มึงถ่ายไว้ คาเฟ่อะ
ออกมาแล้ว ออกมาอย่างรวดเร็ว หมายถึงว่ามันจบลงแล้ว
จบลงแล้วแล้ว
จบลงแล้ว แต่เรายังไปต่อนะ
ใช่แล้วภารกิจคอมพิวคือเราได้มาหอศิลป์จริงๆ
จริง
ใช้เวลาในการเสพศิลป์ประมาณครึ่งชั่วโมง
กูว่าไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ถึง
ประมาณสิบนาที
กูฉี่ก็นาน
ก็คือมาได้นะที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะ มันอยู่เขตอะไร มึงรู้เปล่า
มึงรู้ปะล่ะ
ปทุมวันหรือเปล่าวะ กูพูดมั่วนะ เพราะว่าอยากพูดคำว่าปทุมวัน
ไม่น่าใช่ว่าไม่ไปหาคำตอบให้หน่อยค่ะ
ลองหาหาตอนนี้ว่าหอศิลป์อยู่เขตไหน ตอนนี้เรากำลังหา
ตบหลังกลางหลังคนละที
ได้ อ่ามึงมึงว่าเขตไหน เรามาดูดีกว่าว่ามันอยู่เขตอะไร
เดี๋ยวนะ ห้วยขวาง
ห้วยขวางได้กูว่าปทุมวัน
แบบไม่สูง
ตบหลังคนละหนึ่งที <laughs> อยู่เขตอะไร
เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ
<laughs> มีคนถูกวะ
มี
เหี้ย ใครถูก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกดเข้ามาผิดแล้วนึง
อีสัตว์ตกใจ
เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะแพนกล้องเลยนะคะ
กูไม่อยากอยู่กูผิด
บอกตรงๆว่าโดนแน่
<laughs>
โลบอกว่าปทุมวัน
ปทุมวัน
กูบอกว่า
ห้วยขวาง
ห้วยขวางซูมเลยค่ะ
เขตอะไรวะ ปทุมวัน กูถูก
กูเจ็บ
โอเค Carbonaro ถูกไหมแล้วแต่ Carbonaro ไม่ทำ
อุ้ยเป็นคนดีมากเลยอ่ะ
เพราะว่า เราจะทำดีต่อเพื่อนเพราะว่า
ไม่ค่อยได้ทำนะอะไรแบบนั้น
ใช่ต่อไปเดี๋ยวเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ห่างกันแล้วกันเนาะ
ห่างกันใช่แล้วก็ อันนี้คือมาเที่ยวแบบว่าเกือบเกือบจะส่งท้ายแต่ยังมีเวลาอีกเยอะแต่เพียงแค่ใกล้มาเที่ยวเวลาส่งท้ายแล้วก็จะพยายามจะมากรุงเทพหาเวลามาเจอกันอีกเลยเพราะว่ายังรักที่สุด
ใช่ ใช่
ปลอมไหม
ไม่พอ
โอเค เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกแล้ว ชีวิตนี้ไม่เคยไปถูกฝั่งเลย ให้อีช้างนำทางไม่เคยไปไหนได้ถูกฝั่งเลยคือแบบว่า
มึงพูดก่อนมันก็เลยดูดี
คือน่าดูฝั่งโน้น ร้านอาหารเยอะแยะอีช้างไม่พาไปนะ อีช้างพามาฝั่งนี้ ซึ่งมีแต่อะไรก็ไม่รู้ คือแบบใช้ไม่ได้
อยากฟังนะว่าลงบันไดมาพอลงมาเสร็จปุ๊บถามว่าอยู่ไหนอะไปทางไหนอะเราบอกนู่นนู่นอะแพนกล้องเลย
อืม
<laughs> นู่นนู่นอยู่ฝั่งตรงข้ามมีหน่อยแล้วเดินข้ามไปข้ามสะพานลอยเดินขึ้นบันไดอีกเหนื่อย
<laughs> กลับมาจุดเดิมเหรอ ใช่ปะใช่ปะ
ใช่มึงสยามสเคปอะดึงดูดเรา
เรากลับมาที่สยามสเคปอีกหนึ่งรอบเดินรอบเป็นวงกลม
ซาบซึ้งอะฝั่งเนี้ยนะไม่มีบันไดเลื่อนเหมือนฝั่งนู้นด้วย
<laughs> ต้องเดินขึ้น โอเค
หยุดพูดเป็นเวลาหนึ่งนาทีเลยเหี้ยหายใจก่อน
เหนื่อย เหนื่อยมากที่มากับช้าง
มึงนั่นแหละเหนื่อยกับมึงอ่ะมึงพากูหลงอ่า
อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คาเฟ่เมซอนแล้วนะทุกคนพาช้างมากินได้แล้ว จริงๆเรากินตั้งนานแล้วเนาะ ก็เราก็จะจบแล้ว โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปจบแล้ว เราจะจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็จะกลับบ้านกันแล้ว
คลิปหน้า
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ น่าจะมีแม่ดวงนะ เพราะว่าแม่ดวงน่าจะแบบว่าอยากเจอพวกเราแล้ว โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย